เราก็เห็นนะ
ไปตามมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า อีกด้วยนะคะ ในโอกาสนี้ค่ะอยากให้ทุกท่านปรบมือดังๆต้อนรับทีมที่เข้าร่วมการแข่งขันทั้งหมดนะคะจำนวน สิบสี่ ทีมจาก สิบสาม จังหวัดนะ ซึ่งการแข่งขันในครั้งนี้นะคะ นอกจากที่จะ ได้รับถ้วยเกียรติยศจากท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาแล้วนะคะ ทีมที่ชนะเลิศก็จะได้รับเงินรางวัลถึง ห้าหมื่น บาทบาทค่ะ ในโอกาสนี้นะคะขอขอเรียนเชิญทัพนักกีฬาทีมนะคะ ร่วมเป็นเกียรติ ใน การเป็นสักขีพยานในพิธี เปิดอย่างเป็นทางการค่ะ ในโอกาสนี้ค่ะทุกท่านคะเชิญยืนขึ้นและร่วมเคารพธงชาติพร้อมกันค่ะ
เคารพธงชาติด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา ท่านเขมพุล
โอ้เห็นแต่หัวล้าน
เขมพลปุ้ยตระกูล ท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดสงขลาเขตเจ็ด ท่านนัชนนท์ศรีก่อเกื้อ ท่านรองอธิการบดี ท่านผู้อำนวยการสำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยภาคสี่ ท่านหัวหน้าส่วนราชการ หัวหน้าหน่วยงานรัฐวิสาหกิจ คณะกรรมการจัดการแข่งขัน นักกีฬา เจ้าหน้าที่ แขกผู้มีเกียรติ และพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านครับ ให้มาร่วมพิธีเปิด ร่วมกิจกรรมการแข่งขันฟุตบอลอาวุโสชิงแชมป์ภาคใต้ในวันนี้ ต้องขอขอบคุณ ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา ว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา ที่ได้เลือกพื้นที่จังหวัดสงขลา จัด กิจกรรมการแข่งขันฟุตบอลอาวุโสชิงแชมป์ภาคใต้ ในวันนี้ จังหวัดสงขลา เป็นจังหวัดศูนย์กลางทางภาคใต้ เราเป็นเราได้ เรามีศักยภาพ เรามีโครงสร้างพื้นฐาน ในด้านการกีฬา มิติของการแข่งขันกีฬานั้น เรามีพร้อม นับว่าจังหวัดสงขลาเรานั้น เราเป็นศูนย์กลางกีฬาของภาคใต้ จังหวัดสงขลาได้รับเกียรติให้เป็น เมืองกีฬาในครั้งนี้ ก็ด้วยศักยภาพเหตุผลที่ผมยกตัวอย่าง หลังจากที่ประเทศไทย ได้ประสบปัญหาการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ทำให้กิจกรรมต่างๆ ทุกกิจกรรม กิจกรรมกีฬาของเราก็หยุดชะงักไปด้วย แต่ณวันนี้ รัฐบาลได้ผ่อนคลายให้มีการจัดกิจกรรมต่างๆ โดยจะซึ่งครั้งนี้คิดว่าน่าจะเป็นครั้งแรกของประเทศไทย ที่เราจัดการแข่งขันฟุตบอล แบบมีผู้ชม โดยเราต้องปฏิบัติตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุขอย่างเคร่งครัด เพราะฉะนั้น ผมคิดว่ากิจกรรมเหล่านี้ครับ ที่จะได้มาอีกทางหนึ่ง ในเชิงของการกีฬาเพื่อการท่องเที่ยว ซึ่งจังหวัดสงขลาเรานั้นเหมาะสม ในด้านการจัดการแข่งขันอย่างยิ่ง เรานอกจากเรามีสนามกีฬาที่เป็นมาตรฐานของสหพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชียแล้ว ในต่างอำเภอนะครับ ยกตัวอย่างสถาบันการศึกษาโดยเฉพาะมหาลัยต่างๆในจังหวัดสงขลา เพราะฉะนั้น กิจกรรมกีฬา ซึ่งก็คิดว่าเป็นกิจกรรมหนึ่งที่จะมาช่วยพวกเราช่วยพี่น้อง ชาวจังหวัดสงขลาในการฟื้นฟูเศรษฐกิจ และที่สำคัญเราได้กลับมาออกกำลังกายอย่าง ก็ต้องขอบคุณกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา ซึ่งนำโดยท่านเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา ขอบคุณทางการกีฬาแห่งประเทศไทย ที่ได้เลือกพื้นที่จังหวัดของเราเป็นสถานที่แข่งขันขอบที่ได้เข้าร่วมการแข่งขันในครั้งนี้และที่สำคัญต้องขอบคุณพี่น้องชาวอำเภอนาทวีที่ท่านได้ให้ความอนุเคราะห์ให้การต้อนรับให้การอำนวยความสะดวกในการจัดการแข่งขันในครั้งนี้ เป็นไปอย่างเรียบร้อย และที่สำคัญต้องขอบคุณกระทรวงคิดโครงการนี้ขึ้นมาแล้วก็มาดำเนินการจัดการแข่งขันในพื้นที่จังหวัดสงขลาของเรานะครับเพราะฉะนั้นในวันนี้ ผมในนามของจังหวัดสงขลาก็ต้องขอขอบคุณทุกภาคส่วนที่ผมได้กล่าวมาแล้วและที่สำคัญขอขอบคุณท่านเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา ซึ่งเป็นคนบ้านเราสสที่อยู่ในพื้นที่และคอยติดตามตรวจสอบ ติดตามช่วยเหลือดูแลพี่น้องประชาชนเป็นอย่างดีมาตลอดและเมื่อการแข่งขันจบแล้วขอให้ทุกทีมได้เดินทางกลับภูมิลำเนา โดยความปลอดภัยโดยสวัสดิภาพนะครับและก็ในที่เข้าร่วมการแข่งขันในครั้งนี้ขอบพระคุณครับ
กราบขอบคุณท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา
ภาคสี่ และพี่น้องที่เคารพทุกท่าน ผมเองนะครับเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสงขลา เขต เลือกตั้งที่เจ็ดซึ่งอำเภอนาทวีก็เป็นอีกอำเภอหนึ่งเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้รับโอกาส ได้เป็นเจ้าภาพหนึ่งในสามสนาม ของการจัดการแข่งขันฟุตบอลอาวุโสภาคใต้ ต้องกราบขอบคุณท่านรัฐมนตรีพิพัฒน์รัชกิจประการ ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬา ที่มอบถ้วยและให้โอกาสชาวจังหวัดสงขลา
เลขานุการรัฐมนตรีกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา ท่านรองผู้ว่าการจังหวัดสงขลาท่านรองอำพลพงษ์สุวรรณท่านสสราชนนท์ศรีก่อเกื้อกับผมนายบรรพตขุนเสียมผู้อำนวยการสำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยภาคสี่ ต้องขอขอบคุณท่านประธานอย่างสูงที่ให้อื่นผมต้องขอขอบคุณท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวกีฬาท่านพิพัฒน์รัชกิจประการ ท่านผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทย รวมถึงท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาท่านจารุวัฒน์เกลี้ยงเกลา ที่ได้ ดำเนินการโครงการฟุตบอลอาวุโส เดอะสปอร์ตแชมเปี้ยนชิพ สองพันยี่สิบ ขึ้นมาในวันนี้ โครงการนี้ใช้เวลาแค่หนึ่งเดือน จากการกระแสของโรคระบาดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า เหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น ในเรื่องของการโครงการตัวนี้ได้รับอนุมัติจากผู้ใหญ่ของประเทศ เป็นโครงการที่ดีมากเป็นโครงการที่เกิดขึ้นใน สิบสี่ จังหวัดภาคใต้ และถ้านับแล้วก็เป็นโครงการแรกของประเทศอย่างที่ท่านรองผู้ว่าการจังหวัดท่านรองพลได้กล่าวนะครับว่าเป็นสนามแรกที่ มีผู้ชม หนึ่งในสามของสนามแข่งขัน นะครับก็ขอนำเรียนนะครับว่าในการแข่งขันครั้งนี้เราได้เชิญทีมต่างๆเข้ามาร่วมการแข่งขันทั้งสิ้น สิบสี่ ทีมด้วยกันจากภาคใต้โดยมีการแข่งขันตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมจนถึงวันที่ ห้า กันยายนสนามด้วยกันคือสนามเทศบาลตำบลนาทวีสนามเมืองเทศบาลเมืองสะเดาและก็สนามมาลัยสงขลานครินทร์เป็นสามสนามที่ใช้ในการแข่งขันในรอบแรกเราจะใช้สามสนามส่วนรอบรองรอบนอกจะใช้ในส่วนของสนามเทศบาลนาทวีใช้เทศบาลเมืองสะเดาที่สนามเทศบาลตำบลนาทวี ในการแข่งขันครั้งนี้นะครับเราได้รับความร่วมมืออย่างดียิ่งจากภาครัฐภาคเอกชนโดยภาพรวมก็ต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ทุกภาคส่วนให้ความร่วมมือเป็นอย่างยิ่งอย่างเช่นผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสงขลาทางสาธารณสุขนาทวีอำเภอสะเดาอธิการบดีมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ นายกเทศมนตรีเมืองสะเดา นายกเทศมนตรีตำบลนาทวีนายกสมาคมกีฬาจังหวัดสงขลาบริษัทอาทิตย์จำกัดมหาชนโรงเรียนสมานคุณวิทยาคารสมาพันธ์ธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดสงขลาข้าวสารสัตว์สำนักงานการกีฬาทั้ง สิบสี่ จังหวัดภาคใต้สมาคมกีฬาทั้ง สิบสี่ จังหวัดและที่สำคัญที่สุดก็คือในส่วนของสื่อมวลชนทุกสื่อที่ได้มาจัดทำข่าวและที่สำคัญก็คือพี่น้องนักฟุตบอลทั้ง สิบสี่ จังหวัดที่เข้าร่วมการแข่งขันในครั้งนี้ก็คงได้มาร่วมกิจกรรมได้มาเจอในภาพของความที่ว่าเป็นมิตรไมตรีจิตทุกสนามการแข่งขันทั้งสามสนาม วันนี้ได้เวลาสมควรแล้วกับผมขอกราบเรียนเชิญท่านประธานได้กล่าวเปิดฟุตบอลเดอะแซดลีเจนด์เซาเทิร์นฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพสองพันยี่สิบขอกราบเรียนเชิญครับ
ผู้อำนวยการสำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยภาคสี่นายธนพอุ่นเสียง หัวหน้าส่วนราชการหัวหน้าหน่วยงานรัฐวิสาหกิจ แขกผู้มีเกียรติและพี่น้องสื่อมวลชนและโดยเฉพาะพี่น้อง ชาวจังหวัดสงขลาทุกท่านครับ กระผมรู้สึกเป็นเกียรติและยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิด The Z Legend of Southern Football Championship สองพันยี่สิบ ซึ่งจัดของประเทศไทย หลังจากที่มีการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ผมจะกล่าวย้อนหลังไปนิดนึงครับท่านครับ ท่านนายกประยุทธ์ได้บอกให้ รัฐมนตรีพิพัฒน์ จัดนำร่องที่จังหวัดระยองท่านพิพัฒน์ก็บอกผมท่านเลขาช่วยจัด แบบระยองอีกสิบจังหวัดจังหวัดแรกที่ผมนึกถึงคือจังหวัดสงขลาครับพี่น้องครับ โดยส่วนตัวผมเนี่ยเป็นคนพัทลุง ที่ผมเลือกจังหวัดสงขลาเพราะจังหวัดสงขลา เป็นว่านักกีฬาอาวุโส ของแต่ละทีมทั้งหมดเนี่ยรวมกันแล้วเนี่ย ที่เดินทางมาแข่งขันในรายการครั้งนี้นะครับมีประมาณสี่ร้อยกว่าคนรวมผู้ติดตามรวมคณะกรรมการ รวมญาติพี่น้องกองเชียร์ ประมาณ ห้าหกร้อย คน ใช้ประมาณไม่ต่ำกว่า เจ็ดแปด ล้านบาทพี่น้องครับนี่คือ sport tourism อย่างแท้จริงสามสนามที่พี่น้องไปทำการแข่งขันจะมีการจับจ่ายใช้สอยจากนักฟุตบอลแต่ละจังหวัดแต่ละพื้นที่ วันนี้ต้องขอชื่นชมการกีฬาแห่งประเทศไทย และก็ท่านผอ.ที่เล็งเห็นความสำคัญของนักกีฬาของเรา ชาวไทย ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรง เราจะช่วยกันประหยัดงบประมาณของประเทศชาติด้านการรักษาพยาบาลได้ดีเป็นอย่างยิ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยครับรายการแข่งขันกีฬาต่างๆ ที่ลงมาเตะที่จังหวัดสงขลาก็ดีหรือจังหวัด อื่นๆของภาคใต้ อยากจะใช้นโยบายของบุรีรัมย์โมเดลครับท่านครับ วันนี้เพราะจังหวัด สงขลาและพัทลุง เป็น sport city ครับมีความพร้อมในทุกๆด้านมีสนาม ที่รองรับ การแข่งขันได้ดี เพราะฉะนั้นครับ ผมขอให้รายการนี้ จัดได้ เที่ยงตรง จัดได้มีคุณภาพตามที่สบคกำหนด วันนี้ต้องขอขอบคุณการกีฬาแห่งประเทศไทยชาวจังหวัดสงขลาหัวหน้าส่วนราชการ ผู้นำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นผู้ประกอบการเอกชนนักกีฬาเจ้าหน้าที่และคณะกรรมการแข่งขันทุกฝ่ายที่ทำให้การแข่งขันครั้งนี้ดูยิ่งใหญ่และเรียบร้อย บัดนี้ได้เวลาสมควรผมขอเปิดการแข่งขัน The Set Legend of Southern Football Championship สองพันยี่สิบ กิจกรรมของการกีฬาแห่งประเทศไทยณบัดนี้ครับขอบคุณครับ
กราบขอบพระคุณค่ะ สาม สอง หนึ่งค่ะ และณบัดนี้ค่ะพิธีเปิดการแข่งขันฟุตบอลอาวุโสชิงแชมป์ภาคใต้ รายการ The Sun Legend of Southern Football Championship สองพันยี่สิบ ก็เปิดตัวขึ้นอย่างเป็นทางการแล้วค่ะ
กับฉันเอาไหม รักฉันแล้วไม่วุ่นไม่วายขอเพียงจริงใจแค่นั้นแล้วก็พอ เข้ามาทักมาทักและฉันจะรักจะรอสินสอดไม่แพงหรอกน้องเพียงแม่ก็พอขอแค่ร้อยเดียว อยากเจอ อยากเจอ มองที่นี่สิลองมาที่นี่สิลุยไปคนเดียวมันจะหนักเกินไป เราต้องคิดดีใจเราก็หวังดีรวมใจดีๆให้เป็นหนึ่งเดียวกัน เป็นใจเดียวกัน เรามา ให้มันโตโตโตออกจากใจเดียวกัน